ริงน้ำพริกกั้งโฮมเมดของอร่อยจากจังหวัดสตูล
ค่ะ เออ อา
น้ำพริกนี่อยู่คู่กับคนไทยจริงๆนะแต่วัตถุดิบที่นำมาปรุงนี่แหละครับจะมาจากกุ้งหรือกั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอ
มันก็ต้องเป็นเฉพาะถิ่นของเขาเมื่อเขามีเขาก็มาทำเลยไงคุณ
อ ค่ะ
กลุ่มสตรีนะครับเขารวมตัวกันทำน้ำพริกหลายชนิดมากๆที่วิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
ลองแลน้ำพริกสตูลหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตะโละใส
ค่ะ
นะฮะตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล
ใช่
หนึ่งในเมนูที่ขายดีก็คือน้ำพริกกั้งนั่นเองลูกแป้ง
ค่ะ
นะฮะมีคุณฮัสวานีปากบารานะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแกบอกว่าอย่างนี้ ไอ้น้ำพริกกั้งเนี่ยนะมันเป็นเมนูดั้งเดิมปรุงแบบคั่วแห้งนะครับได้รับอิทธิพลมาจากมาลายูอินโดนีเซียจะใช้เนื้อกั้งนะสัตว์น้ำเนี่ยนะครับขึ้นชื่อในพื้นที่เนี่ยมาต้มสุกแล้วก็ตำเขาเรียกว่าตัดหัวแล้วก็มาคั่วแห้ง
ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะส่วนเครื่องแกงสมุนไพรเนี่ยนะครับเขาก็จะปั่นให้ละเอียดก่อนนะ
นี
ปั่นลงไป่ ใช้ปั่นเอาไม่ตำไม่โขลก
ค่ะ ใช่
เพราะว่ามันทุ่นเวลา
อ๋อ
ก็จะมีทั้งพริกแห้งหอมกระเทียมนี่ไงเสียงเห็นไหม
ใช่ ๆ
เห็นไหมบอกแล้ว
<laughs> เสียงพรูอย่างงี้เลยนะเออ
อ่าน้ำพริกแห้งนะฮะมีทั้งพริกแห้งหอมกระเทียมตะไคร้เกลือน้ำมะขามเปียกกะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
อืม ค่ะ
นำไปพอปั่นเสร็จแล้วก็นำไปคั่วนะฮะในน้ำมันบนเตาถ่านไฟอ่อนๆจนแห้งดีเลย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกที่ได้เนี่ยนะครับคุณครับถ้าคุณสั่งไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณสามารถที่เก็บในตู้เย็นได้หลายเดือนเลยนะราคาร้อยร้อยกรัมเนี่ยขายร้อยห้าสิบบาท
โอ้ เออ แล้วกินได้นานด้วย
นานด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีด้านคุณสุภวรรณบุญรอด
เกษตรอำเภอเองนะคะก็เข้ามาดูแล
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับเกษตรอำเภอระงูท่านบอกว่าอย่างนี้จุดเด่นของสินค้าที่เนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมภาคใต้แล้วก็อินโดนีเซียเข้าด้วยกัน
ค่ะ
จนมีรสชาติเนี่ยนะอร่อยเด็ดไม่เหมือนที่ไหนจริงๆไปฟังเสียงทั้งคู่พร้อมกันก่อนครับ
ค่ะ
น้ำพริกกั้งนะคะของเราก็จะเป็นเมนูดั้งเดิมอะค่ะเป็นเมนูที่มาจากเมนูกอแร่งค่ะคำว่ากอแร่งนะคะมาจากคำว่ากอเรงในภาษาอินโดนีเซียค่ะซึ่งหมายถึงการผัดนะคะโดยด้วยความที่ว่าบรรพบุรุษของเราอะค่ะมาจากฝั่งอินโดนีเซียเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้เมนูอาหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะมันมีแบบได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งอินโดเป็นจำนวนมาก
ความพิเศษก็คือตรงนี้เป็นวิถีของมุสลิมนะคะเนื่องจากว่าบรรพบุรุษเนี่ยอพยพมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะการกระบวนการทั้งหลายก็จะผสมผสานระหว่างการทำของภาคใต้นะคะผนวกกับ อินโดนีเซียนะคะจึงทำให้รสชาติตรงนี้คิดว่ากล้าการันตีเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะนี่คือเป็นจุดเด่นของสินค้าของที่นี่นะคะ
สั่งไหม สั่งไหม ยังไงดี
สั่งสิเฮ้ยอยากกินจริงๆเลยนะเอาพูดจากใจจริงเลยเนี่ย
เออ ค่ะ
พูดออกสื่อเลยไม่อายเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> อยาก <laughs> อยากลองชิมมากๆเลยอ่ะ
พ่อ เราพูดว่าเราอยากกินตั้งแต่วันแรกที่หนูมาทำรายการจนถึงวันนี้
ไม่น้ำพริกอะเวลาเปิดฝามานะเปิดขวดมามันสะดวกแล้วอะ
น่ากินน่ากิน เออ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำพริกกั้งไงแล้วมันเป็นรสชาติที่ผสมผสานกันอย่างเงี้ยเราไม่เคยชิมจริงๆ
ใช่ใช่
น้ำพริกภาคกลางเราได้กินอยู่บ่อยๆแล้ว
เนาะเนาะ
ใช่
น่าสนใจต้องไปสั่งนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นนะเขาบอกว่าเขายังมีน้ำพริกปูม้านะคะ
อ้าว
น้ำพริกเผาน้ำพริกไข่ปู
อ้าว เออ
น้ำพริกมันปู
อ่ะ
กะปิน้ำปลาหวานแล้วก็กุ้งแบบเน้นๆเลยแล้วก็จ้อปูฮาลาล
อืม ฮะ
ราคาจะเริ่มต้นนะคะที่ เจ็ดสิบห้า บาทจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง
ฮะ
อุดหนุนได้นะคะที่วิสาหกิจชุมชนลองแลหรือว่าสั่งผ่านเพจลองแลน้ำพริกกั้งสตูลโฮมเมดก็ได้นะคะแล้วก็เข้าไปดู TikTok ก็ได้นะคะใครที่อยากจะหิวโหยตอนกลางคืน <laughs> ลองแลสตูล
จริงๆผมแนะนำว่าถ้าคุณจะดูก็อาหารการกินให้คุณดูตอนกลางคืน
จริง TikTok นี่คือแบบ ใช่
แล้วมันจะทรมานร่างกายดีนักแลคุณยิ่งเปิดไปนี่นะกินโชว์กันโอ้โหจับจุบจับนะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยตอนกลางคืน
มันจะทรมาน ใช่ โหอยากกินมาก จริง
ช่างมาขายกันนะตอนกลางคืน